วันนี้ เราจะมาแนะนำวิธีปลดล็อกปุ่มต่างๆ บน Control Panel Printer Epson รุ่น LQ2190 นะครับ ขั้นตอนแรกให้เรากดปุ่ม LF กับปุ่ม Pause ค้างไว้ครับ แล้วเปิดเครื่อง ก็จะมีเสียงร้องปิ๊บๆให้ป้อนกระดาษเข้าไปครับ ขั้นตอนที่ 2 ใส่กระดาษเข้าไปนะครับ เครื่องก็จะพิมพ์ค่าปัจจุบันออกมานะครับ โดยเราจะกดปุ่มเซต เพื่อให้เครื่องพิมพ์ค่าปัจจุบันออกมานะครับ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ หากเราต้องการจะเปลี่ยนหัวข้อหลัก ให้เรากดปุ่ม ลูกศรขึ้นหรือลูกศรลงนะครับ เพื่อเปลี่ยนหัวข้อหลักต่างๆ เดี๋ยวเราจะลองมาเปลี่ยนหัวข้อ สักหัวข้อหนึ่งนะครับ กดปุ่มเลื่อนขึ้นหรือเลื่อนลงนี้นะครับ พอกด เครื่องก็จะพิมพ์หัวข้อหลักมาเรื่อยๆ ว่าปุ่มไหนที่มัน ล็อก ปุ่มไหนไม่ได้ล็อก อย่างปุ่มโหลด ปลดล็อกก็คือสามารถ ที่ว่ากดได้โดยที่ว่าไม่ล็อกนะครับ ส่วน ฟังก์ชัน LF ที่เขียนว่าล็อก คือตอน เปิดเครื่องปกติจะกดปุ่ม LF นี้ไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าเครื่องจะล็อกไว้ หากเราต้องการเปลี่ยน ให้เรากดปุ่มเซต จาก LF ล็อกก็เป็นปลดล็อกนะครับ เดี๋ยวเราจะกดให้มันเป็นล็อกเหมือนเดิมก็กดปุ่มเซตอีกทีหนึ่งนะครับ LF ก็จะเป็นล็อกนะครับ หากเราต้องการเปลี่ยนหัวข้อต่อไปเราก็กด เลื่อนขึ้นหรือเลื่อนลงอีกนะครับ ก็จะเป็นปุ่ม FF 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 คือปุ่มนี้นะครับ ปุ่มนี้คือโดนล็อกไว้ครับ หากเราต้องการที่จะปลดล็อกปุ่มนี้ก็เราก็กดเซตนะครับ ปึ๊บ แล้วก็จะพิมพ์ออกมาว่าปลดล็อกครับ เรากด ให้มันล็อกเหมือนเดิมก่อนครับ แค่นี้นะครับ หัวข้อต่อไปเราก็ทำอย่างนี้ครับเรื่อยๆ หากเรา ต้องการแบบตั้งค่าหมดทุกอย่างแล้วเราปิดเครื่องครับ เพื่อให้เครื่องบันทึกอัตโนมัติ โอเค